ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งนะคะจะมีรูปร่างเหมือนผีเสื้อตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณคอด้านหน้านะคะก็จะมีประกอบด้วยกลีบขวากลีบซ้ายแล้วก็มีจุดเชื่อมที่บริเวณตรงกลางนะคะหน้าที่ของต่อมไทรอยด์เนี่ยก็จะมีการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เพื่อออกมาควบคุมการทำงานในระบบต่างๆของร่างกายค่ะโรคไทรอยด์เป็นพิษหรือโรคคอพอกเป็นพิษนะคะเป็นโรคทางภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งซึ่งจะมีผลทำให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยทำงานมากแล้วก็สร้างฮอร์โมนออกมาเยอะกว่าปกตินะคะเราก็จะเจอในผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายแล้วก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะอาการโดยทั่วๆไปของโรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็จะมีคอโตได้นะคะแล้วก็เหนื่อยง่ายใจสั่นแล้วก็คนไข้อาจจะกินจุหิวเก่งนะคะแต่ว่าน้ำหนักลดอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนนอนไม่ค่อยหลับนะคะแล้วก็ในบางรายเนี่ยอาจจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็มีตาโปนได้ค่ะการรักษาไทรอยด์เป็นพิษนะคะก็จะมีวิธีหลักๆอยู่3วิธีด้วยกันนะคะก็คืออันที่1เป็นการทานยาต้านไทรอยด์นะคะอันที่2ก็เป็นการผ่าตัดอันที่3ก็เป็นการรับประทานสารรังสีไอโอดีน-131นะคะโดยที่ปัจจุบันการรักษาไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยเราจะเริ่มด้วยการให้ยาต้านไทรอยด์ก่อนนะคะแล้วก็ถ้ายาได้ผลดีเนี่ยเราก็จะค่อยๆลดปริมาณยาลงนะคะจนหยุดยาได้ปกติก็จะภายใน2ปีนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในคนไข้บางคนเนี่ยก็จะไม่ตอบสนองกับยาต้านไทรอยด์นะคะบางคนก็มีผลข้างเคียงหรือบางคนก็ต้องการหายในเวลาที่รวดเร็วนะคะอย่างเช่นเตรียมเพื่อจะไปผ่าตัดอะไรต่างๆนี้นะคะเราก็จะมีวิธีอื่นนะคะก็จะได้แก่การผ่าตัดทีนี้สำหรับการผ่าตัดเนี่ยคนไข้ก็จะต้องมีความเสี่ยงเรื่องการดมยาแล้วก็ผลข้างเคียงจากการผ่าตัดอยู่หลายประการนะคะหลังผ่าตัดเราก็จะมีแผลเป็นที่ลำคอด้วยนะคะปัจจุบันนี้การรักษาไทรอยด์เป็นพิษด้วยไอโอดีน-131นะคะก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นวิธีที่สามารถรักษาให้หายขาดนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงจากการผ่าตัดต่างๆนะคะเนื่องจากเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพคนไข้สามารถหายขาดจากโรคได้มีความปลอดภัยแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงมากนะคะแล้วหลังจากที่เรารับประทานไอโอดีน-131เข้าไปเนี่ยสารตัวนี้จะไปจับที่ต่อมไทรอยด์แล้วก็มีการแผ่อนุภาคเบต้าออกมาทำลายเนื้อต่อมไทรอยด์เราไปบางส่วนนะคะทำให้อาการของไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยลดลงหรือว่าหายไปค่ะ
วิธีการเตรียมตัวก่อนการรักษาด้วยสารรังสีไอโอดีน 131 เพื่อให้ต่อมไทรอยด์สามารถจับสารรังสีไอโอดีน 131 ได้ดี 1. งดรับประทานยาต้านไทรอยด์ 3-7 วัน ซึ่งแพทย์จะพิจารณาตามอาการของผู้ป่วย 2. งดรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนสูง เช่น อาหารทะเล เกลือเสริมไอโอดีน น้ำปลา อาหารต่างๆที่มีส่วนผสมของไอโอดีน รวมไปถึงยาบางตัวที่มีส่วนผสมของไอโอดีนเป็นเวลา 7 วัน 3. สำหรับผู้ป่วยหญิงวัยเจริญพันธุ์ ต้องตรวจการตั้งครรภ์เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ตั้งครรภ์และต้องคุมกำเนิดเป็นเวลา 6 เดือน หลังการรักษาด้วยการฉีดยาคุมกำเนิด ใส่ห่วงคุมกำเนิด หรือฝังเข็มคุมกำเนิด 4. งดอาหารตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหรืออย่างน้อย 4-6 ชั่วโมง ซึ่งผู้ป่วยสามารถดื่มน้ำเปล่าได้เล็กน้อย 5. ผู้ป่วยอยู่ในระยะให้นมบุตรห้ามรักษาด้วยวิธีการใช้สารรังสีไอโอดีน 131 จนกว่าบุตรจะหย่านม หรือให้บุตรรับประทานนมผสม เนื่องจากสารรังสีไอโอดีน 131 จะถูกขับออกทางน้ำนมทำให้เป็นอันตรายต่อเด็ก 6. หลีกเลี่ยงการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และมีการฉีดสารทึบรังสีอย่างน้อยเป็นเวลา 1 เดือนก่อนการรักษาด้วยสารรังสีไอโอดีน 131 หากมีความจำเป็นต้องได้รับการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนการรักษาขั้นตอนการตรวจและรักษาผู้ป่วยต่อมไทรอยด์เป็นพิษด้วยสารรังสีไอโอดีน 131 การตรวจและรักษาต่อมไทรอยด์เป็นพิษนั้นมีระยะเวลาอย่างน้อย 1 วันแต่ในบางรายอาจต้องใช้เวลาระยะเวลา 2 วันตามความเห็นของแพทย์โดยขั้นตอนการตรวจผู้ป่วยมีดังนี้ 1. พยาบาลจะซักประวัติผู้ป่วยและตรวจการตั้งครรภ์ด้วยการตรวจปัสสาวะ 2. นักรังสีการแพทย์จะให้ผู้ป่วยดื่มสารรังสีไอโอดีน 131 ในปริมาณเล็กน้อยเพื่อเตรียมตรวจการทำงานของต่อมไทรอยด์ซึ่งสารรังสีไอโอดีน 131 จะเป็นของเหลวอยู่ในถ้วยพลาสติก 3. หลังดื่มสารรังสีไอโอดีน 131 ให้งดอาหารต่ออีก 1 ชั่วโมงซึ่งพยาบาลจะแจ้งเวลาให้ทราบตามช่วงเวลาที่กำหนด 4. นักรังสีการแพทย์จะทำการตรวจวัดปริมาณรังสีบริเวณคอหลังจากที่ผู้ป่วยดื่มสารรังสีไอโอดีน 131 เป็นเวลา 3 ชั่วโมงเพื่อดูการทำงานของต่อมไทรอยด์และดูปริมาณการจับตัวของสารรังสีไอโอดีน 131 ที่ต่อมไทรอยด์ว่ามีปริมาณมากน้อยเพียงใดขณะตรวจผู้ป่วยจะต้องนอนนิ่งๆและปฏิบัติตามที่นักรังสีการแพทย์แนะนำซึ่งจะใช้เวลาในการตรวจประมาณ 5 นาที 5. แพทย์จะทำการตรวจร่างกายและประเมินขนาดของต่อมไทรอยด์ของผู้ป่วยเพื่อคำนวณปริมาณสารรังสีไอโอดีน 131 ในการรักษาผู้ป่วยแต่ละราย 6. ผู้ป่วยรอรับประทานสารรังสีไอโอดีน 131 ประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งเป็นเวลาที่ใช้ในการผลิตสารรังสีไอโอดีน 131 ในรูปแบบแคปซูลสำหรับผู้ป่วยแต่ละท่านรวมถึงเวลาในการขนส่งมาที่โรงพยาบาล 7 ก่อนผู้ป่วยรับประทานสารรังสีไอโอดีน 131 นักรังสีการแพทย์จะแนะนำวิธีรับประทานแคปซูลและให้ความรู้ในการปฏิบัติตัวรวมถึงการป้องกันอันตรายจากรังสี 8. นักรังสีการแพทย์เรียกผู้ป่วยเข้ารับประทานสารรังสีไอโอดีน 131 ในห้องทีละ1ท่าน โดยให้ผู้ป่วยทานและเทยาแคปซูลจากภาชนะเข้าปากโดยตรงห้ามใช้มือจับและดื่มน้ำตามที่นักรังสีการแพทย์เตรียมไว้ 9. ผู้ป่วยต้องงดอาหารต่ออีก1ชั่วโมงหลังรับประทานสารรังสีไอโอดีน 131 เพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพโดยการรักษาภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษด้วยสารรังสีไอโอดีน 131 สารรังสีส่วนใหญ่จะจับที่ต่อมไทรอยด์และส่วนที่เหลือจะมีการขับออกทางปัสสาวะได้อย่างรวดเร็วดังนั้นปริมาณรังสีที่ร่างกายผู้ป่วยได้รับจะไม่สูงมากผู้ป่วยจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพอีกทั้งยังไม่ทำให้ผู้ป่วยเป็นหมันอีกด้วย การปฏิบัติตัวหลังการรับประทานสารรังสีไอโอดีน 131 สิ่งที่ผู้ป่วยควรระมัดระวังคือการป้องกันไม่ให้คนรอบข้างได้รับสารรังสีจากท่านหรือได้รับน้อยที่สุดโดยปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้ 1. ควรแยกห้องนอนคนเดียวหรือเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 2 เมตร 2. งดการมีเพศสัมพันธ์เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 3 วันหลังการรักษา 3. ควรเว้นระยะห่างจากหญิงมีครรภ์และเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีเป็นระยะเวลา 7 วันเพราะเด็กเล็กและทารกในครรภ์จะมีการตอบสนองต่อรังสีได้เร็วกว่าผู้ใหญ่กรณีที่มีเด็กเล็กหรือทารกที่ต้องดูแลผู้ป่วยควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย 3 เมตรห้ามใกล้ชิดโดยการอุ้มหรือกอดเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 7 วันหลังการรักษา 4. ผู้ป่วยควรแยกภาชนะในการรับประทานอาหารกับผู้อื่นและควรใช้ช้อนกลางเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 7 วันเนื่องจากสารรังสีไอโอดีน 131 สามารถขับออกทางน้ำลายได้ 5. ผู้ป่วยควรงดเล่นกีฬาที่ทำให้เหงื่อออกมากเนื่องจากสารรังสีไอโอดีน 131 ขับออกทางเหงื่อของผู้ป่วยด้วยจะทำให้มีการเปรอะเปื้อนของสารรังสีได้ 6. ผู้ป่วยควรดื่มน้ำมากๆอย่างน้อย 2 ลิตรต่อวัน ปัสสาวะบ่อยๆ เพื่อขับสารรังสีไอโอดีน 131 ที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะออกโดยเร็ว ในผู้ชายควรนั่งปัสสาวะเพื่อลดการกระเด็นของน้ำปัสสาวะ 7. หลังการใช้ห้องน้ำผู้ป่วยควรกดชักโครก 2-3 ครั้งเพื่อชำระล้างปัสสาวะที่มีการปนเปื้อนสารรังสีไอโอดีน 131 และล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง 8. งดรับประทานอาหารทะเลและเกลือเสริมไอโอดีนเป็นระยะเวลา 7 วันหลังการรักษา 9. งดรับประทานยาต้านไทรอยด์อย่างน้อย 3 วันหรือตามแพทย์สั่ง 10. ผู้ป่วยจะต้องมีการคุมกำเนิดอย่างน้อย 6 เดือนหลังการรักษาด้วยสารรังสีไอโอดีน 131 เนื่องจากถ้าตั้งครรภ์ในช่วงเวลาดังกล่าว เด็กในครรภ์จะได้รับรังสี ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อเด็กได้สำหรับวิธีการคุมกำเนิด ควรเลือกวิธีการคุมกำเนิดแบบฉีดยาคุมกำเนิด แบบฝังยาคุมกำเนิด หรือแบบใส่ห่วงคุมกำเนิดตามคำแนะนำของแพทย์ ผู้ป่วยไม่ควรคุมกำเนิดด้วยการใช้ถุงยางอนามัยเพียงอย่างเดียว เนื่องจากประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดอาจน้อยลง หรือไม่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ กรณีผู้ป่วยมีความประสงค์ที่จะตั้งครรภ์ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อน 11. ภายหลังการรักษาด้วยสารรังสีไอโอดีน 131 แพทย์อาจพิจารณาให้ยาแก้ใจสั่นแก่ผู้ป่วยบางราย 12. ภายหลังรับประทานสารรังสีไอโอดีน 131 ผู้ป่วยจะได้รับใบส่งตัวกลับจากงานเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โดยระบุเกี่ยวกับโรค ปริมาณสารรังสีไอโอดีน 131 ที่ได้รับ เพื่อให้ผู้ป่วยนำกลับไปให้แพทย์ผู้รักษาเดิมทำการดูแลต่อไป ผลการรักษาด้วยสารรังสีไอโอดีน 131 จะพิจารณาที่ 6 เดือน หลังการรักษา ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 กรณี 1. หากอีก 6 เดือนข้างหน้ายังมีภาวะไทรอยด์เป็นพิษอยู่ สามารถรับประทานสารรังสีไอโอดีน 131 ซ้ำได้ 2. หากหายเป็นปกติ ตรวจเลือดแล้วระดับฮอร์โมนไทรอยด์ในเลือดปกติ ผู้ป่วยยังต้องเฝ้าระวังการกลับมาเป็นซ้ำ โดยหากเกิดอาการผิดปกติขึ้นใหม่ ต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย หากภาวะไทรอยด์เป็นพิษกลับมาเป็นซ้ำ สามารถรักษาด้วยการรับประทานสารรังสีไอโอดีน 131 ได้อีก 3. หากต่อมไทรอยด์เปลี่ยนเป็นทำงานน้อย ผู้ป่วยต้องรับประทานฮอร์โมนไทรอยด์เสริมไปตลอดชีวิต อาการผิดปกติที่ควรพบแพทย์ 1. อาการที่สงสัยว่าจะกลับมาเป็นซ้ำของภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษ ได้แก่ อาการเหนื่อยง่าย ใจสั่น น้ำหนักลดลง อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย 2. อาการที่สงสัยว่าจะเกิดภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานน้อย ได้แก่ อาการเฉื่อยชา ง่วงซึม ผิวแห้ง น้ำหนักเพิ่ม มีอาการบวม เสียงแหบ ท้องอืด ท้องผูก เป็นลมหน้ามืด เหน็บชา หรือเป็นตะคริว กรณีต้องการคำปรึกษา สามารถติดต่อสอบถามเพื่อขอคำแนะนำได้ที่หน่วยงานเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โรงพยาบาล Rajavithi โทรศัพท์ 02 206 2900 ต่อ 20402